ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงรุ่น 2เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงรุ่น 2 จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2534 การจัดสร้างเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงรุ่น 2 นี้ จัดสร้างขึ้นในวาระสร้างโรงเรียนปริยัติธรรม การจัดสร้างด้วยกันหลายเนื้อ มีเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อทองแดง และเนื้อทองเหลือง ทุกองค์ต่อโค้ดเลข 2 ไทยที่ขอบด้านล่างของเหรียญ และเนื้อทองเหลืองอีกชุดหนึ่งมีผู้มาขอสร้างแต่ต่อโค้ดด้านหน้าเหรียญและรูปหล่อลอยองค์ขนาดเล็ก เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงมีพุทธคุณทางด้านมหาอุด คงกระพันชาตรีและเมตตามหานิยมจนเป็นที่เลื่องลือ หลวงพ่อไปวัดกำแพงท่านเกิดเมื่อราวปีพุทธศักราช 2403 ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเป็นชาวบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรีในสมัยนั้น เกิดในสกุลทองเหลือ พื้นเพเป็นชาวบ้านตำบลบางบอน เขตบางขุนเทียน เป็นบุตรของนายเหลือและนางทอง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 5 คน ในช่วงวัยเยาว์ท่านได้เรียนหนังสือกับอาจารย์ทัศน์วัดสิงห์ ฆราวาสผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและในสมัยนั้นบ้านบางบอนเป็นดินแดนเก่าของนักเลง และเวลามีงานวัดก็จะตีกันเป็นประจำ นายไป จึงเป็นลูกพี่ของคนในหมู่บ้านนั้น ต่อมาเมื่อมีอายุได้ 23 ปี ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อปีพุทธศักราช 2426 โดยมีพระอาจารย์ทัศน์วัดสิงห์ เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อพ่วงวัดกกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงพ่อดิษฐ์วัดกำแพงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ มีฉายาทางธรรมว่าชันทสโร หลังจากอุปสมบทได้2 พรรษา ท่านก็สามารถสวดบทปาฏิโมกข์ได้ และในกาลต่อมาท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ในเขตบางขุนเทียน และมีผู้ศรัทธามาก และวัตถุมงคลที่ท่านเคยได้ปลุกเสกก็มีเหรียญหล่อพิมพ์จอบใหญ่ เนื้อทองฝาบาท หรือเนื้อทองเหลืองพิมพ์มาตรฐาน เหรียญหล่อทรงห้าเหลี่ยม รูปพระพุทธเนื้อสำริด รุ่นล้างป่าช้า รูปลักษณะเหรียญด้านหน้า มีรูปพระพุทธประทับนั่งปางมารวิชัย บนฐานบัวสองชั้นอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว มีหูหล่อในตัว ด้านหลังมีอักษรขอม แปลไทยว่า สุขโต และมีตัวอุด้านบน เหรียญหล่อพิมพ์จอบใหญ่ และเหรียญหล่อรูปไข่ สร้างในปีเดียวกันคือ ในปีพุทธศักราช 2478 ในวาระที่ท่านอายุครบ 75 ปี ท่านดำรงตำแหน่งพระอุปัชฌาย์จนถึงมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2489 รวมสิริอายุได้ 86 ปี 63 พรรษา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่